สวัสดีค่ะพี่น้องเกสิมารีวิวนะคะ มารีวิวสินค้าหรือว่าหน้าตาของเก๋ที่เฮ็ดมานะคะก็สิ อ่าตั้งแต่รูปแรกรูปแรกที่บ่ทันได้เฮ็ดนะคะแล้วก็สิมาอ่ามือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่มือห้ามือหกนะคะ ที่อ่าเฮ็ดมาเรื่อยๆนะคะ ว่าความเปลี่ยนแปลงหรือว่าแตกต่างมันสิเป็นจังไดไปเบิ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ครบก็โลครบกำหนดรอบที่เฮาต้องไปตัดไหมนะคะ วันนี้ไปตัดไหมแต่ว่าที่จริงมันจะเป็นวันที่ยี่สิบห้าแต่ว่ามื้อนี้ อ่าพอดียากีหมด แล้วก็น้ำเกลือหมดนะคะ ก็เลยต้อง ไป ตัดไหมเลยอาจารย์คุณหมอว่าไปมาตัดไหมเลยเราเอาน้ำเกลือเอายาไปพร้อม แต่ว่าเมื่อวานร้องเพลงถึงคุณหมอดา เตรียมแสไว้แล้วพะนะ เตรียมแสไว้แล้ว ว่าบอกแล้วว่าอย่าให้เว้าดูพะนะอย่าว่านเห็นไลฟ์สดร้องเพลงอยู่เด้อว่าซั่นว่า ก็แล้วโอ้ยมันอดบ่ได้เนาะ อดบ่ได้วันนี้มื้อเช้าก็เลยกินข้าวกับ สั่งแก็บ กินข้าวกับน้ำไอ้ หยังก่อ น้ำพริกกะปิปลาทูข้าวคลุกกะปิปลาทู นางโจ้มให้ว่าสันบอกเลยว่าอย่ากินอาหารทะเลจังสันจังซี่ นางบอกว่าย่านแผลบ่สวย หรือว่าย่านแผลเป็นนะความหมายความหมายของนางคือย่านแผลบ่สวย นางก็จมมาอดเอาคือคือบอกแล้วอันใดบ่เข้าใจให้ถาม แต่ว่าเฮาก็ ด้วยความที่ว่ากินแต่ข้าวต้มเนาะพี่น้องบ่ข้าวต้มกับมาม่าอยู่หั่นน่ะกับโจ๊กอยู่หั่นน่ะมันก็เลยเบื่อก็เลยเริ่มคิดถึงข้อนี้ไปเลยว่าก็เพิ่งกินนี่ล่ะก็เพิ่งกินมื้อเช้านี่ล่ะ กินพอได้กินยาจะได้ความหมายก็เลยสั่งแก็บมาแล้วก็เลยโพสต์เฟซนั่งก็เลยเห็นเฟซนั่งก็เลยจมให้ แต่ว่าตอนนี้เก๋กำลังสิไปตัดไหมค่ะเดี๋ยวรอไปถึงคลินิกก่อนนะคะ ค่ะถึงแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ห้องฮอตคลินิกแล้วนะคะ รถบันรถลงไปเลยค่ะ นี่นะคะฮอดแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้เรากำลังนั่งรอคิวอยู่นะคะนั่งถาคุณหมออยู่ค่ะ แต่แนวเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือ ตาหลังจากที่เราทำมาเจ็ดวันนะคะ นี่ค่ะ แต่แนว อย่าฝึกตกใจด้วยค่ะพี่น้องขอให้มันขอทีขอทางก่อนนะคะ กะ ช่วงนี้เขากับว่าท่านเนี่ย อ่ากล้ากล้าลงหรือว่าโพดปันใดนะคะเพราะว่าตาหนึ่งตามันก็เพิ่งได้เจ็ดหมื่นหนึ่งเฮาเฮาก็เฮ็ด ว่าท่านเนี่ยนะปันใดกับข้างนะคะข้างข้างยังไม่ตัดไหมนะคะข้างอีก สิบสี่วัน ตอนนี้ก็ได้เจ็ดมือแล้วไปอีกเจ็ดมือจังว่าตัดนะคะเจ็ดมือจังว่าตัดไหม ข้างกับตานะคะ รีวิวนะคะรีวิวนะคะ ที่คลินิก ที่ตาคลินิกนะคะที่ตาคลินิกนะคะ บ่ไก่พี่น้องราคาบ่แพงค่ะสนใจสนใจติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณพี่น้องตีชมเขามาค่ะพี่น้องตีชมเขามา สิเป็นจังใดนะคะเพราะว่า อันนี้คือยังบ่ทันได้ลงตัวค่ะมันก็สิลงประมาณหนึ่งเดือนนะคะแต่ว่าตอนนี้มันก็ได้ประมาณยังบ่พอเจ็ดมือแล้วค่ะหกมือ พอดีน้ำเกลือ น้ำเกลือเกี้ยหมดนะคะก็เลยก็เลยได้ อ่า เอามา มาเอาแล้วก็ได้ตัดไหมพร้อมนะคะ ก็เลยได้ถือโอกาสมาตัดไหมเลยอันนี้คือตัดไหมแล้วค่ะพี่น้อง ตาเปลี่ยนเลยใช่ไหมตาเปลี่ยนเลยแม่นบ่ค่ะ แทนแทนแทนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฮอด ถึงกำหนดเวลามื้อนี้วันครบวันที่แปดค่ะพี่น้องคือหน้าเฮาก็เริ่มเปลี่ยนนะคะบางคนบางคนก็สิว่าตาหวานบางคนก็สิว่าเมาเมาอยู่ตลอดเวลาเนาะ เอาไปมาเลยสิบ่รู้ว่าอันใดเมาอันใดบ่เมาเด้อวันนี้ <laughs> รีวิวค่ะรีวิวค่ะพี่น้อง อันนี้มือมือที่แปดนะคะอันนี้ครบวันที่แปด กะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้องมันบ่ได้เป็นแผลเป็นคักนะคะนี่คือกรีดยาวนะคะ กรีดยาวนะคะผู้ใดสนจิตสนใจติดต่อมาได้ค่ะพี่น้องติดต่อหลังไมค์หาเก๋ได้เลยนะคะถ้าไปในนามเก๋เขาจะสิลดราคาให้นะคะเพราะว่าเขาเป็น อ่าเพราะว่าน้องเขาเห็นให้ราคารีวิวให้เก๋ในราคารีวิวพี่น้องรีวิวสินค้าถ้าผู้ใดมาผ่านเก๋ ก็สิได้ในราคาลดนะคะพี่น้องติดต่อมาได้นะคะพี่น้องติชมมาได้นะคะเพราะว่า อันนี้คือครบแปดวันนะคะตัดไหมแล้วเรียบร้อยตัดไหมตั้งแต่วันที่หกค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้างบ้านในตัดค่ะนี่ข้าง รอข้างนะคะ เกเฮ็ดตากับข้างค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ออกเงานะคะเพราะว่า มัน มันสิมันสิมันสิโอเวอร์โพดนะคะแต่ว่า แต่ว่าเก๋ก็ว่ามันอันนี้อูอยู่เด้พี่น้อง บ่เฮ็ดแล้วค่ะบัดนี้บ่เฮ็ดหยังแล้วพอแล้ว คือตากีมันตกน่ะที่แรกก็ก็บ่อยากเฮ็ดดอกเพราะว่าเกนี่เป็นคนที่ ย่านมีดย่านเข็มที่สุดค่ะพี่น้องแต่ขนาดป่วยขนาดไข้ถ้าบ่อีหลีเติบเกสิบ่ฉีดยาเด้ กับเขาน้ำเกลือนี่เกสิบ่อันนี้แต่ว่าอันนี้คือเขาว่างเขาให้ยานอนหลับเราแล้วก็ฉีดยาชาบ่รู้สึกค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาก็เว้านำเขาเขาก็ถามเขาเขาก็บอกมื่นตาหลับตามื่นตาหลับตาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาสิเบิ่งระยะแล้วก็กะกะเบิ่งมันสิซ้ำกันบ่มันสิเท่ากันบ่นะคะ แต่ว่าพูดถึงว่าเก็บบ่บ่เก็บเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะวางยาสลบเอ้ยบ่แม่นยาสลบ ฉีดยานอนหลับ แล้วก็ฉีดยาชานะคะ บ่เก็บค่ะพี่น้องตื่นขึ้นมาก็บ่เก็บแล้วก็แผลก็บ่เก็บค่ะ ตอนนี้ก็บ่เก็บคือกัน ปกติอ่าบางคนเนาะค่ะก็สิบวมก็สิช้ำก็สิเขียว แต่ว่านี่บ่มีบ่มีอีหยังเลยพี่น้อง ก็ก็ยอมรับใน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 จุดนี้ของอ่าคลินิกเขาเจ้าเนาะค่ะก็ถือว่าคุณหมอเฮ็ด เฮ็ดเบาเบาหมอหมอผู้หญิงค่ะเฮ็ดเบาอีหลีมือเขาเจ้าเบาอีหลีแล้วก็ อันนี้ข้างก็สิประมาณ ข้างก็สิประมาณอ่า สองอาทิตย์ตัดไหมเพราะว่าเขาเจ้าล็อกข้างในพร้อม เขาเจ้าล็อกข้างในแล้วก็มาล็อกข้างนอกนะคะตาคือกันค่ะพี่น้องเขาเจ้าสิ ล็อกข้างในล็อกล็อกข้างในชั้นหนึ่งแล้วก็มาเย็บข้างนอกอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็ถือว่า มื่นตากับว่าในสุดบันไดนะคะพี่น้องก็เพิ่นก็พยายามให้มื่นสุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็มื่นขึ้นมาสีนะคะ ถือว่าโออยู่นะคะ พี่น้องก็ ก็บ่เปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนไปหลายดอกค่ะ แต่ว่า แต่ว่าก็ก็ก็ยังดีกว่าเก่าอยู่เพราะว่าอ่ารูปเก่าเก๋หางตามันจะตกประมาณเวลาเฮายิ้มหางตามันจะตกนะคะ อันนี้คือเขาเจ้ายกหางตา อันนี้คือยกหางตาด้วยนะคะ พี่น้อง กลับมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะคะเหลือค่ะเหลือข้างต้องรอข้างนะคะถ้าในตัดไหมเขาก็ต้อง อ่ารอเวลา รอเวลาก่อนค่ะ เพราะว่า เพื่อความสวยเพื่อความปัง <laughs> ช่วงนี้กินได้แต่ งดงดปลาร้า งดไข่งดไก่นะคะของแสลง เพราะว่าเก๋ลองไปกินปลาทู <laughs> หัวดา นะคะ แต่ว่าวันที่ยี่สิบแปดนี่ นัดไปเฮ็ดเขียวสิอาปากไปบ่ซั่นเด้ก็สิบ่ได้เลื่อนหมออีกบ่ น่าจะได้เลื่อนหมออีกค่ะ <laughs> เขียวก็ได้ โอ้ยย้อนย้านย้อนความสวยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ยากนะคะ ค่ะขอบคุณพี่น้องที่รอชมนะคะ ที่รอชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่ให้มานะคะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ยังเป็นห่วงและก็ยังฮักเก๋นะคะอย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าเศร้าแล้วเดี๋ยวเก๋ก็สิมาร้องเพลงมาไล่ร้องเพลงให้พี่น้องฟังแล้วก็สิหาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ เว้าหลายบ่ทันได้ได้เพราะว่า หมอว่าอย่าฟ้าวเว้า คางมันสิเคลื่อนวะนะ ยามนอนก็นอนแต่นอนหงายพี่น้อง เดี๋ยวแต่นอนหงายนะคะ เมื่อยเมื่อยเมื่อยทานอนแล้วล่ะเมื่อยบัดนี้ต้องให้มีหมอนรองคอตลอด โอเคค่ะ พี่น้องกับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะบางคนก็ว่างามบางคนก็ว่าบ่งามก็แล้วแต่เพิ่น คนเฮามันมักบ่คือกันมักไปไผไปมันมักบ่คือกัน มักไปคนละอย่างถ้ามักนำกันก็สิได้มักเมียกันซั่นตัวเพิ่นว่าเห็นบ่คือหมอลำสิงเพิ่นว่านั่นล่ะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังใดนะคะหน้าตาเป็นจังใดกะก็คอมเมนต์มาให้กีอ่านในเด้อ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่เขามาเบิงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอลำเก๋ด้วยนะคะ พี่น้อง ดันให้มันหอดสี่หมื่นเร็วๆเด้อค่ะเด้อสี่หมื่น sub นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะก็แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย